นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริงหลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้วขอบคุณครับ
ชาติไทยจะมีศักดิ์ศรีถ้าได้คนดีแล้วมาเป็นผู้แทนคนไทยสุขใจทั่วแดนถ้าได้ผู้แทนที่เป็นคนดี
หยุดแช่แข็งบางกะดีทีมจ่าหมีขอเปลี่ยนแปลง กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลเมืองบางกะดีที่เคารพรักทุกท่านวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาขอเชิญทุกท่านออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด
นายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลเมืองบางกะดีโปรดเลือกพันจ่าอากาศเอกสลิดเย็นสวงหรือจ่าหมีเบอร์หนึ่ง
ดอทคอม
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งผู้สมัครเป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองบางกะดีอดีตประธานสภาเทศบาลเมืองบางกะดีจบปริญญาโทศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
เดินตลาดยังเลี้ยวซ้ายและขวากับข้าวกับปลาเรายังเลือกของดี จะซื้อหมูกุ้งไก่ปูปลายังดูเหงือกดูตาไม่เลือกที่ค้างปี ถ้าโคเนื้อเอามาทำอาหารเรายังคัดสรรไม่ใส่สารเร่งสี เลือกคนเข้ามาเป็นผู้แทน ไม่ต้องเป็นซุปเปอร์แมนแต่ขอให้เป็นคนดี
บางกะดีจะสดใสถ้าร่วมใจกันเปลี่ยนแปลงเลือกตั้งครั้งนี้จ่าหมีทุ่มเทสุดหัวใจเพื่อรับใช้บางกะดีโปรดเลือกพันจ่าอากาศเอกสลิดเย็นสวง
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิดดอทคอม
หรือจ่าหมี เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งไม่ทำงานแบบเดิมๆเน้นเพิ่มเติมวิสัยทัศน์ปลุกการมีส่วนร่วมของประชาชนพร้อมสนับสนุนส่งเสริมมุ่งเน้นการพัฒนาเทศบาลเมืองบางกะดี
ต้องเลือกคนที่นโยบายไม่ร่ำรวยก็ได้แต่ขอให้มีศักดิ์ศรี บ้านเมืองจะพัฒนา เราคงจะได้ลืมตาและเชิดหน้าสักที
นโยบายบางกะดีวิถีใหม่บางกะดี New Experience หนึ่ง ยุทธศาสตร์ Smart Leader ขับเคลื่อนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสู่ความเป็นเลิศ สอง จัดการปัญหารายได้ด้วยนโยบายตลาดแรงงานเชิงรุกและเพิ่มความคุ้มค่าในการจ้างงาน สาม ประสานความร่วมมือแบบไตรภาคีประสานบางกะดีสู่การเป็นเมืองต้นแบบความน่าอยู่ สี่ เพิ่มปอดเมืองบางกะดีด้วยการจัดการพื้นที่สีเขียวและจัดทำแผนแม่บทเพื่อลดมลพิษแบบองค์รวม ห้า ส่งเสริมมาตรการด้านความปลอดภัยอย่างจริงจังเพื่อปลูกฝัง
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอทคอม
New Normal อย่างถูกวิธี หก เพิ่มกลยุทธ์สร้างจุดขายเมืองบางกะดีให้มีมุมมองใหม่ในแบบ Unseen City เจ็ด ขับเคลื่อนบางกะดีสู่เมืองดิจิตอลมีการนำเทคโนโลยีมาพัฒนาการให้บริการส่งเสริมการเรียนรู้โลกออนไลน์บางกะดีจะสดใสถ้าร่วมใจกันเปลี่ยนแปลง ยี่สิบแปด มีนาคมนี้ออกไปเลือกจ่าหมีกันนะครับ
แค่เธอเดินเข้ามาก็ทำให้ใจของฉันละลายมันละลายละลายอยากจะกลืนกินเธอทั้งตัวเธอไม่ได้มากับใครใช่ไหมหรือว่ายังไงเธอชอบอะไรอ่ะอ่ะบอกฉันและฉันจะหาให้เธอฉันไม่ได้รวยเหมือนใครก็ไม่ได้มีเหมือนใครหรอกแค่อยากจะบอกว่าคนหนึ่งฉันน่ะมันน่ะมีแต่รักจึงจะไม่มีวันมาทอดมาทิ้ง ให้เธอต้องไปนั่งเสีย
พันจ่าอากาศเอกสลิดเย็นสวงหรือจ่าหมีเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งอดีตประธานสภาเทศบาลเมืองบางกะดีทำงานติดดินรู้งานรู้หน้าที่รู้พื้นที่มีประสบการณ์บริหารงานเป็นเน้นการพัฒนาที่ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางพร้อมสานต่อทุกการพัฒนาเพื่อสร้างเมืองบางกะดีให้ก้าวหน้าอย่างมีทิศทางรู้งานรู้พื้นที่
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก
รู้ปัญหา ใจถึงพึ่งพาได้แน่นอนหยุดแช่แข็งบางกะดีทีมจ่าหมีขอเปลี่ยนแปลงวันอาทิตย์ที่
เดอะทิดดอทคอม
ยี่สิบแปด มีนาคมนี้อยากเห็นการทำงานที่ดีเป็นระบบอยากได้คนทำงานโปรดไว้วางใจและช่วยกันสนับสนุนเลือกนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองบางกะดีโปรดเลือกพันจ่าอากาศเอกสลิดเย็นสวงหรือจ่าหมีเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเป็นคนดีมีความรู้ความสามารถขออาสารับใช้พ่อแม่พี่น้องพร้อมทำหน้าที่ทันทีมีทุกข์ร่วมปรึกษามีปัญหาร่วมแก้ไขโปรดเลือกพันจ่าอากาศเอกสลิดเย็นสวงหรือจ่าหมีเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งอุดมการณ์แน่วแน่พร้อมเข้าแก้ไขปัญหาพัฒนาเทศบาลเมืองบางกะดีตั้งใจจริงไม่ทิ้งปัญหาขออาสาพัฒนาเทศบาลเมืองบางกะดีโปรดเลือกพันจ่าอากาศเอกสลิดเย็นสวงหรือจ่าหมีเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองบางกะดีคนใหม่เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งบางกะดีจะสดใสถ้าร่วมใจกันเปลี่ยนแปลงเลือกตั้งครั้งนี้จ่าหมีทุ่มเทสุดหัวใจเพื่อรับใช้บางกะดีพร้อมเป็นคนของประชาชนเพื่อประชาชนหัวใจคือพี่น้องประชาชนเท่านั้นโปรดเลือกพันจ่าอากาศเอกสลิดเย็นสวงหรือจ่าหมีเบอร์หนึ่ง
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก
เบอร์หนึ่ง
เดอะทิดดอทคอม
เบอร์หนึ่งเป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองบางกะดีคนใหม่ไม่ทำงานแบบเดิมๆเน้นเพิ่มเติมวิสัยทัศน์จัดการทำงานเชิงรุกปลุกการมีส่วนร่วมของประชาชนเลือกนายกเทศมนตรีเมืองบางกะดีคนใหม่กาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งโปรดเลือกพันจ่าอากาศเอกสลิดเย็นสวงหรือจ่าหมีเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง เป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองบางกะดีคนใหม่
ตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งขว้างกันทำให้หัวใจฉันปีปน
ถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งความกันทำให้หัวใจฉันปีโปน